พรีวิว OriginOS หก บน vivo X สองร้อย FE เครื่องศูนย์ไทย น่าใช้แค่ไหน เริ่มที่หน้าตา ยู ไอ กันก่อนเลย รอบนี้ออกแบบใหม่หมดสวยขึ้นทันสมัยขึ้น ใช้แนวคิดสบายตาลื่นไหลและเป็นธรรมชาติในทุกรายละเอียดครับ เพิ่มเอฟเฟกต์ ทรี ดี และแสงเงาเข้ามาใน ยู ไอ อย่างการกด pin เพื่อปลดล็อกก็จะเรืองแสงแบบนี้เลย หน้าจอล็อกมีลูกเล่นเพิ่มมากขึ้น ปรับแต่งได้เยอะกว่าเดิมมากๆเลยอะอย่างพวกรูปแบบนาฬิกานะครับ ก็จะมีให้เลือกหลากหลายแบบอยู่แล้วใช่ไหมทั้งฟอนต์ทั้งปรับขนาดสีสันต่างๆ รอบนี้ก็เพิ่มหมวดกำหนดเองเข้ามานะครับ ก็จะเป็นนาฬิกายืดๆแบบนี้ สอง แบบตรงกลางกับมุมซ้าย ซึ่งเราสามารถยืดขนาดนาฬิกาได้แบบนี้เลย หรือจะเลื่อนตำแหน่งลงมาข้างล่างเลยก็ได้เหมือนกัน นอกจากนี้รูปแบบธีมก็ยังมีให้เลือกเพียบๆเลย ปรับแต่งกันไม่มีเบื่อแน่นอน แต่ไฮไลท์จริงๆของรอบนี้ก็คืออันนี้ครับ Click Card ที่วอลเปเปอร์จะเปลี่ยนได้ตามการเอียงของตัวเครื่อง อย่างอันแรกเราเลือกรูปภาพน้องเหมียวมา ลองกดดูสักหน่อย เอียงเครื่องไปน้องก็จะแลบลิ้น เอียงไปทางนี้ก็จะแลบลิ้นแบบ หรือจะเป็นแบบนี้เวลาเอียงเครื่องก็จะใช้การสลับภาพแทน เจ๋งดีนะ รูปแบบไอคอนก็มีการปรับเปลี่ยนเล็กน้อย ให้ดูมินิมอลแบบ OriginOS จริงๆ ปรับขนาดได้ หรือไม่ชอบแบบเรียบๆ ก็มีแบบงดงามให้ อันนี้จะออก ทรี ดี หน่อยๆ Dynamic Effect ต่างๆ ก็เลือกปรับได้เช่นกัน มีแบบใหม่ที่ได้แรงบันดาลใจจากสายน้ำเข้ามา สวยทันสมัยขึ้น อย่างเอฟเฟกต์สแกนลายนิ้วมือเกลียวคลื่น วิ่ง หรือเอฟเฟกต์ตอนชาร์จแบบระลอกน้ำว้าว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 ตัว Status Bar ก็ปรับแบบใหม่เลย ไอคอนทางลัดที่ศูนย์ควบคุมก็เพิ่มเอฟเฟกต์ ทรี ดี เข้ามา แล้วก็มีเอฟเฟกต์เบลอแบบนี้ด้วย สวยเลยแล้วรอบนี้ก็แยกออกจากกันแล้วฝั่งซ้ายมือเป็นแถบแจ้งเตือน ฝั่งขวาเป็นศูนย์ควบคุม แต่แน่นอนถ้าใครยังชินแบบเดิมก็สามารถมาเลือกแบบผสานได้แบบนี้ รวมกันเป็นก้อนเดียวและพวกการแจ้งเตือนก็จะโผล่มาด้านล่างสุดนะโฟลเดอร์ก็ปรับได้เยอะขึ้นแถมอิสระกว่าเดิม จากเดิมที่ได้แค่ย่อขยายรอบนี้ก็จะเป็น สอง ช่อง หนึ่ง ช่องแนวตั้งแนวนอนปรับได้หมด และเกาะกล้องหน้าก็มาด้วยใช้ชื่อ Origin Island ปัดขึ้นไปอยู่ด้านบนได้ไม่ว่าจะเป็นเครื่องเล่นเพลง บันทึกเสียงหรือจับเวลา สั่งงานด่วนๆได้จากด้านบนเช่นกัน ความลื่นไหลนี่ก็ไม่ต้องห่วงเลย OriginOS สักอย่างโหลดแอปเร็วขึ้น render กราฟิกดีขึ้น จัดการพลังงานดีขึ้นไปหมด ไม่เชื่อใช่ไหม เปิดแอปโชว์เลย ดูดิ ลื่นมากไม่มีหน่วง แล้วก็ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บไปหมด ฟีเจอร์ เอ ไอ อันนี้ก็มีให้ใช้ครบ อย่างการ retouch ด้วย เอ ไอ ไม่ว่าจะเป็นลบคนลบวัตถุต่างๆ หรือขยายภาพด้วย เอ ไอ ก็ทำได้เนียนมากด้วย ส่วนพวกผู้ช่วย เอ ไอ ต่างๆ ก็ใช้ Gemini เหมือนเดิม อันนี้ROM Global นะ หรือถ้าอยากใช้งานฟีเจอร์วงวง Circle to Search ก็มีกดปุ่ม Home ค้างแล้วก็วงเอาได้เลย คร่าวๆก็ประมาณนี้ครับ ในที่สุด OriginOS ก็มาในเวอร์ชัน Global สักที แฟนๆ vivo เครื่องศูนย์ไทยเตรียมอัปเดตกันได้เลย